สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับวันนี้ก็มาจัดชุดเบสตกหน้าดินอเนกประสงค์ให้ตามสัญญานะครับก็เรียกว่า request กันมาเยอะมากครับพี่ครับมีแต่ชุด spin ผมขอชุดเบสสักชุดได้ไหมครับงบไม่เกิน 4,000 แต่ว่าถือไปแล้วต้องหล่อด้วยนะครับถือไปแล้วต้องเท่ด้วยนะครับเรียกว่างัดสบายๆได้ไหมพี่งัดปลาบึกไหวไหมตีชายฝั่งได้ไหม ตีเขื่อนได้ไหมอ้าวมาผมจัดให้เลยนะครับกับเจ้าชุด Electa Go Series นะครับพอดีผมไปรื้อเจอมานะครับก็เหลืออยู่อย่างละลังอย่างละ20คันนะครับผมก็เลยเอามา match คู่กับรอกทามาย่า MUGEN ครับ รอกสายหน้าดินนะครับรอกเบสสายหน้าดินที่ตอนนี้นี่บอกได้เลยว่าคุ้มที่สุดใน3โลกแล้วนะครับกับ7ลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มนะครับแล้วก็ ระบบเนี่ยนะครับเฟืองเป็นสแตนเลสยกชุดนะครับ spool ทรงวีนะครับระบบหน่วงคู่นะครับตีง่ายไม่ต้องกลัวเลยนะครับแล้วก็เป็นแขนสปอร์ตนะครับก็ใครที่จะซื้อแต่รอกนะครับตอนนี้จัดโปรอยู่ด้วยนะครับถึงวันที่30เดือน7เท่านั้นนะครับก็ย้อนกลับไปดู EP ก่อนหน้าได้เลยไม่งั้นเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับเรามาจัดเซตหน้าดินนะครับมือเขื่อนมือแม่น้ำแล้วก็มือแข่งสวายนะครับแล้วก็ตีชายฝั่ง นะครับนี่กับชุด Electa Go Series ครับแบงค์ Super X Cross ทั้งเส้นนะครับด้ามก๊อกเคลือบท้ายแต่งสีทองนะครับใส่ชุดแต่งให้เรียบร้อยไกด์ซิกทรงเค นะครับโคตรหล่อนะครับโคตรหล่อเลยนะครับพอจับคู่กับรอกทามาย่า MUGEN แล้วเนี่ยเหมือนมันเกิดมาคู่กันจริงๆนะครับ ก็ผมแยกคันก่อนแล้วกันนะครับคัน Electa Go Series ตัวนี้นะครับถ้าใครซื้อแต่คันนะครับ8ฟุต 1,690 นะครับ9ฟุต 1,790 บาทนะครับค่าส่ง100นะถ้าซื้อแต่คันอ้าวถ้าซื้อรอกนะครับตอนนี้รอกอ่ะผมจัดโปรอยู่นะครับจาก 1,900 บาทนะครับเหลือเพียง 1,690 บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาลองคิดกันดูนะครับว่าชุดแบบสวยๆคูลๆแบบนี้นะครับราคาเท่าไหร่นะครับ 1,690 นะครับชุด8ฟุต 1,690 บวกค่าส่ง150ครบชุดมันอยู่ 3,530 บาท เอางี้ ผมไม่อยากให้เกิน 3,500 เลยผมคิดไป 3,490 บาทแล้วกันแถม NJ แปนให้ม้วนหนึ่งนะครับสำหรับชุด8ฟุต นะครับสำหรับชุด8ฟุต3490นะครับสำหรับชุด9ฟุตนะครับเพิ่ม100บาทเท่านั้น นะครับย้ำนะครับเพิ่ม100บาทเท่านั้นนะครับก็เป็น 3,590 บาทนะครับก็ใครที่มองหาชุดแบบเทพๆนะครับเอาเป็นว่าถือไปไม่อายใครนะครับจัดชุดนี้ด่วนๆนะครับกับชุด Electa Go Series นะครับโปรเดือน7นะครับ รอกมีทั้งหมด4สีนะครับนะแจ้งแอดมินได้เลยนะครับว่าอยากได้คัน8ฟุตหรือคัน9ฟุตนะครับนะแล้วก็อยากได้รอกสีอะไรนะครับด่วนนะครับจำนวนจำกัดนะครับเพราะว่ารอกบางสีก็เหลืออยู่5ตัวบางสีเหลือ6ตัวนะครับฉะนั้นก็ใครเร็วใครได้นะครับและยิ่งจัดโปรอย่างนี้ด้วยแล้วนะครับแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวบอกได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับอ๋อผมลืมบอก weight 8 ฟุตนะครับ weight 15 35 ตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับสายแข่งสวายนะครับ แล้วก็ตกหน้าดินนะครับ ตกบ่อก็คืองานรวมๆนะครับ เน้นงานรวมๆนะครับ ไม่ต้องการคันแข็งมาก แต่พอขยับมาเป็น 9 ฟุตนะครับ weight จะอยู่ที่ 20 45 ตีเหยื่อ 80ถึง200 กรัม ตัวนี้สำหรับสายโหดและคนที่เข้าเขื่อนนะครับ ตีตะกร้อนะครับ ไปเฝ้ารถถังตามตอนะครับนะไปเฝ้ารถถังตามตอนะครับ ตีเหยื่อสดนะครับ ตกชายฝั่งนะครับ ก็จะจัดคัน 9 ฟุต ส่วนคนที่ตกบ่อเป็นหลักนะครับ อยู่กรุงเทพนะครับ ตกมันรวมๆงานครอบคลุมไม่ต้องการคันยาวมาก ไม่ต้องการคันแข็งก็แนะนำคัน 8 ฟุตก็พอนะครับ แม่แต่พอมันจับกับรอกสีทองแล้วมันโคตรสวยเลยครับ ชุดนี้นะครับ แต่แล้วแต่ชอบนะ จับกับสีม่วงมันก็ดูซิ่งซิ่งดีนะครับ ดูหล่อนะครับ ถ้าจับกับสีดำทองก็จะเป็นสายคลาสสิกนะครับ แต่ถ้าใครที่จะซื้อให้แฟนนะครับ ซื้อให้ผู้หญิงใช้นะครับ หรือว่าไปบิ้วคันมาแล้วมันเป็นสีแดงสีชมพูนะครับ ก็จัดสีชมพูได้นะครับนะรอก 1,690 บาทนะครับ จัดโปรถึงวันที่ 30 เดือน 7 เท่านั้นนะครับ ครบชุดย้ำนะครับ ครบชุด 8 ฟุต 3,490 บาท ย้ำนะครับ ครบชุด 8 ฟุตนะครับ คุณจะได้คันเบ็ด 8 ฟุต รอก 1 ตัวนะครับ เลือกสีมาเลย เอาสีที่เราชอบนะครับ เฟืองสแตนเลสยกชุด แถมสาย NJ แปนให้ 1 ม้วน เรียกว่าพร้อมใช้งานนะครับ เรียกว่าพร้อมใช้งานก็ใครที่เป็นมือใหม่ไม่รู้จะเลือกยังไงนะครับ ไม่รู้จะเอาตัวไหนจับกับตัวไหน ผมแนะนำลองชุดนี้ดูครับ รับรอง ถือไปเนี่ยเขานึกว่าเราเป็นมือเก๋านะครับ ตกปลามาไม่ต่ำกว่า 10 ปีแน่นอนครับ โอเค วิธีสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับ ใครดูมาจาก YouTube นะครับ ผมฝากลิงก์ Facebook ลิงก์ Line ไว้ด้านล่างนะครับ ใครที่ดูมาจาก TikTok นะครับ จิ้มลิงก์โปรไฟล์ได้เลยนะครับ ทักมาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับ นะ crop รูปมาด้วยนะครับ และอย่าลืมพิมพ์แจ้งแอดมินนะครับ ว่าเอาคันกี่ฟุตนะครับ รอกสีอะไรนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันหมดนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ